ทุกคนจ๋าตอนนี้เราอยู่กันที่
ยะลา
และวันนี้ผมจะขับรถคันนี้นะครับล่องทั่วยะลาเลย หลายคนน่าจะอยากรู้ว่ายะลาเป็นไง ไปเที่ยวยะลากันเย้ เกินครึ่งของคนดูอาสาพาไปหลงไม่เคยมายะลากันแน่นอน นี่คือเมืองที่มีแต่ความน่ารัก ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดหรอก เราจะขับรถคันนี้ครับ น้องชายเย็น ทัวร์ให้ทั่วตัวเมืองยะลาเลย จริง ๆ รอบนี้ที่มาเนี่ย ผมจะมา renovate สภากาแฟตรงนี้ครับ เป็นร้านเก่าแก่ที่อยู่คู่กับยะลามา สี่สิบ ปีละ ซึ่ง goal ของผมจริงๆเลยเนี่ย อยากจะสร้างแลนด์มาร์คจุดใหม่ของยะลา เอาให้น่ารักที่สุดเลย แต่ว่ายังคงไว้ความน่ารักแบบดั้งเดิม แบบยะลาที่คนที่นี่เขาชอบกันอยู่แล้ว ผมก็เลยจะมาเก็บทุกรายละเอียดของความเป็นยะลาในทริปนี้จะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหนเดี๋ยวรอดูกัน กับอาสาพาไปหลงเดินทางสร้างทั้งหลัง renovate สภากาแฟในยะลา และทุกการทำบ้านของผมตัวช่วยที่ดีที่สุด อยู่กันมาอย่างยาวนานหลายโปรเจกต์ครับ NocNoc แพลตฟอร์มสำหรับคนแต่งบ้านมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็มีทั้งแอปพลิเคชัน นี่คือศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์และไอเดียตกแต่งบ้านออนไลน์พร้อมบริการติดตั้งครบวงจร มีครบทุกอย่างที่คุณจะนึกถึงเรื่องบ้านได้แล้ว และที่สำคัญมีครบทุกสไตล์ จะห้องไหนสไตล์ไหนมีหมด คิดถึงเรื่องบ้านเนี่ยคิดถึง NocNoc โหลด NocNoc เพื่อบ้านในทุกจังหวะชีวิต แรงบันดาลจริงให้บ้านคุณ วันนี้จะขับรถล่องทั่วตัวเมืองยะลาเลย เพื่อหา inspiration ไป renovate สภากาแฟเจ้าเก่าในยะลาครับ พูดถึงตัวเมืองยะลาเนี่ยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนดูเชื่อว่าไม่เคยมา คือมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยคุณ แล้วก็คนน่ารักเกินเบอร์อะและที่ยะลาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่ผังเมืองสวยที่สุดในประเทศไทยนะ ถนนเขาจะเป็นบล็อกๆแล้วก็มีวงเวียนซ้อนกัน สาม วงคล้ายกับปารีสที่ฝรั่งเศสเลย แล้วอาคารเป็นแบบคลาสสิกอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีมันเลยสวยมากๆ และราคาบ้านที่ดินในตัวเมืองในราคาค่อนข้างสูงด้วย และนี่คือร้านกาแฟคุรุพี่หลวง เป็นร้านที่คนยะลาทุกคนรู้จักอะทุกเพศทุกวัยเลยนะเขาจะมาดื่มกาแฟดื่มชากินไข่ลวกกันที่นี่ทั้งเช้าและเย็นนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองมุสลิมเนาะวัยรุ่นก็จะไม่ได้ดื่มเหล้ากันเท่าไหร่ คือที่ผมจะมา renovate ร้านนี้เพราะว่าเป็นร้านของนาย นายเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ของอาสาพาไปหลงของกมนเป็นพนักงานคนแรกของผมเลยก็ว่าได้ครับ อยู่กันมาเกือบ หก ปีนะ แล้วก็น้องจะลาออกกลับบ้านมาแต่งงาน แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ผมก็เลยมาทำร้านเป็นของขวัญส่งท้ายให้ ป้าขับรถทัวร์ตัวเมืองยะลากันดีกว่า
อ่ะในฐานะที่นายอยู่กรุงเทพแบบนานแล้วก็เป็นคนยะลาโดยกำเนิดอะมีอะไรที่มันต่างกันบ้างไหม
จริงๆมันต่างกันเรื่องวัฒนธรรม เพราะว่าถ้าพี่ว่าเห็นก็คือโอเคประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิม ดังนั้นก็จะมีแบบสถาปัตยกรรม หรือเรื่องของบางอย่างที่มันจะมีความอิสลามิกเข้ามา แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องสีสันที่มันจะสีสันจัดจ้านกว่า
อ่า
แล้วก็แต่มันก็ยังมีแอบแฝงความจีน ความเป็นภาคใต้หรือความเป็นแบบความเป็นคนไทยทั่วไปแบบ
อ่า
บางๆลงมามันเลยเป็นแซมๆกันมันเลยเป็นแบบ มันจะไม่เหมือนที่แบบความเป็นแบบมุสลิมจ๋า
อาจจะไม่ได้มุสลิมจ๋าไปเลยเพราะว่าจริงๆคนก็แบบมีปนๆนะมีจีนอย่างอย่างนายเชื้อสายจีน
ใช่ ที่นี่มันมีความเป็นลูกผสมซะเยอะ
เฮ้ยอันนี้ถ้าเกิดพูดถึงการดูหนังคนยะลา
ก็คือห้างแห่งเดียว
มีห้างที่เดียว
ใช่นี่คือห้างที่เดียวที่เป็นห้างใหญ่
ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับนี่คือห้าง
ใช่ โคลิเซียม
โคลิเซียมเหรอ
ใช่
เฮ้ยจากที่มองมองดูก็อ่ะ
อาจจะเป็นไฟไฟ
อ้าวดับเลยไปหนึ่ง
โอเค แต่คนที่นี่สังเกตไหมใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เราขับรถดับมาก่อนถ่ายคือหลายรอบ ไม่มีใครบีบแตรปีนเราเลย
เออ
แม้กระทั่งไฟไฟจะแดงแล้ว
แต่ว่าอ่านปากนะ ข้างหลังอะ
แปลว่าไม่ต้องรีบครับอ๋อเออเราเลยครับผมรู้คนมือใหม่
อ๋อ อ่ะต่อนี่คือโคลิเซียมเป็นห้างแห่งเดียวเนาะ
ใช่เป็นโลก
แล้วเราก็จะเห็นว่าไอ้ป้ายโปสเตอร์ของหนังอะที่แปะไว้เนี่ยที่ที่เป็นไวรัลก็คือคนยะลาวาดเป็นป้ายวาดอะ
ใช่ ใช่มันเหลือเหลือไม่กี่ที่แล้วในไทย
เออเนี่ยเออแล้วเราก็จะเห็นว่าตึกรามบ้านช่องนะเขาจะเล่นสีจัดจ้านอะป้ายเนี่ยสีแบบสีจัดจ้านทุกหลังอะเขาชอบเหรอ
ก็ มันเหมือนเป็นเทรนด์นะ
เป็นเทรนด์
บ้านที่บ้านที่หนึ่งทำบ้านที่สองเฮ้ยซีไม่ได้บ้านที่สามเฮ้ยไม่ไม่ได้แต่จะเหมือนแต่สีเดียวกันก็เดี๋ยวเป็นบ้านหลังเดียวกัน
อ๋อ อ๋อเรื่องยอมสีไม่ได้เนี่ย
ใช่
เฮ้ยตอนแรกอะบางหลังก็แบบเฮ้ยพี่เข้าใจว่ามันเป็นพาสเทลหมดเลยแต่เปล่านะพาสเทลอยู่ที่ฝั่งนึงแบบเฮ้ยบานเย็น
ใช่ เออ
แต่ว่าสิ่งที่มันเจ๋งมากๆก็คือเขาจะใช้คู่สีเสมอน่ารักจังเลยอะคาเนี้ยสีน่ารักมาก
จริงๆอันนี้เอาไปทำหน้าไปเก็บเป็นเล็บแพนโทนนะ
ใช่ใช่อันนี้ก็สีน่ารักร้านบ้านช่องเนี่ยเป็นตึกเก่าหมดเลยนะ
ใช่ ใช่ตรงนี้เป็นตึกเก่าแบบน่าจะเก่าเกือบสุดแล้วเพราะสังเกตว่ามีบางอย่างก็เป็นบ้านไม้
มีตั้งแบบห้าสิบปีได้อะห้าสิบหกสิบปีเพราะว่าเป็นยุคแบบช่วงเจ็ดศูนย์นะมันเป็น facade เยอะ
ใช่ โอ้ ถ้าถ้าบ้านไม้อาจจะเกินห้าสิบเพราะว่าพวกตึกพวกนี้ก็ห้าสิบละ
อันที่แรกที่จะพาไปนะในฐานะที่เคยมาแล้วแล้วก็รอบที่แล้วถ่ายเรื่องตลาดเช้าไปก็คืออยู่ตรงนี้
ครับใช่
ตลาดเช้าเราก็จะเจอของกินมากมายไม่ว่าจะเป็นนาซิกาบูนาซินาแกเป็นแบบข้าวที่แบบมีความเป็นมุสลิมแกงเนื้อต่างๆแต่วันนี้จะพาไปอีกอย่างที่ผมว่าอร่อยที่สุดแล้วรอบที่แล้วมาแล้วแบบผมถึงขนาดเก็บไปฝันอะต้มเนื้อ
ใช่ ข้าวแกงเนื้อแกงไก่ คือ ซุปเนื้อที่นี่เราซุปเนื้อ
ซุปเรียกซุปเนื้อใช่ไหมเป็นซุปเนื้ออร่อยมาก
ใช่ซุปเนื้อแต่ก็มีเครื่องในมีอะไรอย่างงี้ด้วย
เนี่ยอยู่ร้านเด็ดอยู่ตรงนี้เลยครับตรงนี้เรียกตลาดอะไรนะ
อันนี้คือมันคือตลาดหน้าสถานีรถไฟ
ตรงนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ไม่ได้เป็นแลนด์มาร์คอะมันน่ารักมากๆเลย และ inspiration แรกที่ได้มาเลยนะ คือคนยะลาเนี่ยเขาชอบสีสันกันมากๆ สีสดนะ แต่ว่าเขาเลือกใช้คู่สีที่ค่อนข้าง taste ดีครับ
ตรงแรกที่พามานะครับ
อันนี้คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นเป็นภาพแรกที่พี่ว่านเห็นของเมืองยะลาถูกป่ะ
ใช่นี่เป็นแบบตึกแถวธรรมดาที่เป็น facade นะครับในตลาดหน้าสถานีรถไฟอ่ะ facade เขาทาเป็นสีแบบทำที่ถ่ายรูปอ่ะ
แต่แต่ อดีตคือแข่งกับตรงนู้นนะสีสันแบบสีจัดนะแล้วอย่าลืมโดนแดดเลียจริงๆนี่คือโดนแดดเลียจริงๆใช่
เออจริงเหรอ อ๋อตอนแรกคือสดกว่านี้นะแต่ว่ามันมันซีดลงไปเนาะเราจะเห็นว่าตลาดเนี่ยทั้งทางเมื่อกี้ที่ขับรถผ่านมาคือสดจัดทุกที่เลยครับแล้วก็เป็นภาพที่เท่ดีที่ชอบมากระหว่างเดินไปร้านร้านซุปเนื้อนะมีหลายที่เลยที่ชื่อเหมือนกรุงเทพอ่ะตรงนี้มีตลาดจตุจักร
อ๋อใช่ อ่ะงั้นไล่ชื่อก่อนก็ได้มีจตุจักร
จตุจักร
มีประชาชื่น
มีประชาชื่นด้วย
มีประชาชื่นมีลาดพร้าว
ร้านมะพร้าว
มีอารี
อาลีอ๋อเมื่อวานมันเป็นร้านตัดผมชื่อร้านอาลี
ใช่อารีเสมวยใช่
เพราะมันไม่ชื่อชื่อถนนนั่นชื่อชื่อเจ้าของร้าน
โอเค อ่า
เดี๋ยวแวะไปเรื่อยนะวันนี้อาจจะคลิปยาวหน่อยแต่ว่าเนี่ยร้านนี้เด็ดมาก สวัสดีครับ เวลามาที่นี่เวลาถ่ายเนี่ยคนก็จะยิ้มให้เพราะว่าคนไม่ค่อยมาถ่ายเยอะเท่าไหร่เนาะ
ใช่
เออแล้วก็คนยะลาไม่ค่อยเขินกล้อง
คน
นี่ร้านนี้คือแบบเด็ดมากครับอยู่ตรงตลาดหน้าสถานีรถไฟใครนั่งรถไฟมาก็คือเดินมาได้เลยอ่ะ ซุปเซ็งยะลาจริงๆร้านซุปเนื้อเนี่ยถือว่าเป็นร้านตามสั่งของในสามจังหวัดชายแดนเนาะ
ใช่จริงๆมันคือร้านตามสั่งแหละแต่แค่เหมือนมีเมนูนี้มาเป็นตัวชูโรงเพราะแบบคนที่นี่ชอบกินซุปเนื้ออะไรอย่างงี้กัน
แล้วก็จริงๆ combo ที่ยอดเยี่ยมมากคืออันนี้คือผัดเนื้อแดง
ใช่
ปกติเนี่ยเราจะเราคุ้นเคยก็จะเป็นหมูแดงนึกออกมาแต่ว่าที่เนี่ยเขาเป็นเป็นมุสลิมกันเยอะเนาะ
ใช่ แล้วอันเนี้ยไปสั่งที่กรุงเทพได้ได้ไม่เหมือนกัน
จริงเหรอ
ถ้ากรุงเทพอะสั่งข้าวเนื้อแดงเราจะได้มาเป็นเหมือนข้าวหมูแดง
อ่าใช่
ก็คือโปะแล้วก็ราดน้ำเหมือนกันแต่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเนื้อวัวใส่พริกหยวกหอมใหญ่แล้วก็ใส่กับซอสพริกศรีราชาแล้วก็ผัด
ใช่ เออ เออ อร่อยมากอันนี้แล้วก็ combo ก็คือไข่เจียวครับมีทุกร้าน
ถ้าร้านที่ไหนมีซุปเนื้อต้องมีสามเมนูนี้
จริงเหรอไข่เจียวเนื้อแดงแล้วก็ซุปเนื้อ
ใช่
อันนี้ไปใหญ่ๆ
อืม
อืม
แล้วซดซุปตาม
ซุปเนี่ยใครไม่กินเครื่องในก็มีแบบเป็นเนื้อล้วนก็มีเนาะ
ใช่สั่งได้ถ้าใครไม่กินส่วนไหนก็คือบอกเขาได้
อืมอืม อืม
เป็นไง
อร่อยมากเราสั่งโอ้โหเผ็ดแซ่บมากที่เนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นหอมเจียวแบบนี้นะครับเพื่อเติมลงไป
ใช่ ใช่ซื้อที่ใส่ไปเลย
บึ้มแล้วก็นี่ก็คือเพิ่มความแซ่บมาอีก
ใช่
บึ้ม บึ้ม
เม็ดไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้องกินไม่ได้นะ
<laughs> ได้อ่ะมามันคืออร่อยด้วยมือเรา
เราก็ตามด้วยผักอร่อยมากร้านนี้ต้องมากินให้ได้ครับทำไมล่ะ
ใช่จริงๆคือในยะลามีหลายร้านมากแต่ถ้าตรงนี้ก็คือลงรถไฟก็คือได้เลย
มีแทบทุกขนมนะเป็นเมนูพื้นฐานที่ถูกปากสำหรับทุกคนจริงๆได้
ใช่
inspiration หลายอย่างมากเลยนะก็จากที่ขับรถรอบเมืองเนี่ยเราชอบความเป็นสีสี สีสันคือแปลว่าคนที่ยะลาเนี่ยชอบสีมากกว่าขาวดำชอบอะไรที่แบบสีจัดจัดคู่สีเท่ๆแล้วเขา matching กันค่อนข้างดีมากๆเลย เดี๋ยวจะกลับไปหา reference อีกทีหนึ่งในการที่ไป renovate บ้านนาย สีรุ้งเลยมึงวันนี้
เอาเลย อยากทำอะไรทำ
แล้วพอเรารู้โทนสีนะผมก็เปิดแอปพลิเคชัน NocNoc ขึ้นมาเลย หาสีเบื้องต้น กระเบื้องเบื้องต้น วอลเปเปอร์เบื้องต้น แล้วก็กดเป็น favorite เอาไว้ จริงๆในแอปพลิเคชันเนี่ยนอกจากมีขายของเขายังมีไอเดียต่างๆนะเป็นตัวช่วยเวลาเราอยากจะแต่งบ้าน และเขายังมี community ให้คนเข้ามาพูดคุยเรื่องบ้านแชร์ไอเดีย สอบถามเหมือนเป็น destination ของคนรักการแต่งบ้านแห่งใหม่ รวมถึงมีทั้งช่างแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจาก NocNoc มาช่วยตอบคำถามให้คำแนะนำอีกด้วยนะครับ แอปเดียวจบครบมาก เออ แล้วก็ลืมบอกนะว่า NocNoc เนี่ยสั่งออนไลน์แล้วก็ส่งได้ทั่วไทยเลยนะ
ปกติที่กรุงเทพจะเรียกรถเล็กๆอย่างนี้ว่า
รถกระป๋อรถกระป๋อง
อ่ารถกระแป๋ง
รถกระแป๋งนั่นนั่นกระเจียว
แต่ที่นี่อ่ะเขาจะเรียกว่ารถตุกตุกก็คือมันเป็นตุกตุกของยะลาแต่จริงๆไอ้คันเนี้ยคันเนี้ยไม่ได้เป็นตุกตุกโดยสารแต่คือเป็นรถที่ทำมาเพราะว่าโมเดลเดียวกันกับที่เขาทำตุกตุกในยะลา
อ๋อเรียกว่าตุ๊กตุ๊ก อ่า อ๋อถึงแม้ไม่ได้เป็นรถโดยสารเป็นรถของส่วนตัวแต่ทรงรถกระป๋องนี้ก็เรียกว่าตุ๊กตุ๊กอ่า
ใช่อันนี้ ตุกตุก ใช่ก็เลยแบบเหมือนเป็นตุกตุกเนี่ยอ่าขับผ่านพอดี
แหมตุ๊กตุ๊ก
อ่า ใช่ นี่คือคิวแท็กซี่เบนซ์
เฮ้ย
อันนี้คือที่เราเคยถ่ายที่เบตง
เราเป็นรถรถเก่าหมดเลยอ่ะ
ใช่ ลงได้ลงได้เดี๋ยวอ่านี่จอดก่อนมันคือแท็กซี่เบนซ์เขาเขียนอย่างนี้เลย
จริงเหรอ แท็กซี่เบนซ์
จอดจอดจอด
เฮ้ย
ได้ดูก่อน
แวะดูไปเรื่อยนะครับ นี่คือแท็กซี่ที่ยะลา
ตอนแรกตอนแรกแว็บแว็บแรกคือเห็นนึกว่าเต็นท์รถใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ขายเป็นรถนึกว่า
โชว์รูมมือสอง
รถเบนซ์เยอะมากครับ
ไม่ใช่
ที่นี่คือเขาใช้เบนซ์เป็น
เป็นแท็กซี่จริงๆมันคือคิวรถแบบยะลาเบตง
เป็นแท็กซี่
หรือว่าไป
อ่าแล้ว
มันมีหลายสายยะลาเบตงยะลาไปนู่นยะลาไปนี่
จริงๆเคยเห็นที่เบตงแล้วแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าที่ยะลามีด้วยนะครับ
ใช่
ก็จะเป็นรถเบนซ์คลาสสิกจอดอยู่เรียงราย
ใช่
สวัสดีครับ รถสวยมากเลย
ฮะ
ทำไมทำไม
ลง YouTube เฉยๆบ้าง
ทำไมทำไมที่นี่เขาใช้รถแท็กซี่มามาทำเป็นเบนซ์นะครับบัง
เบนเบนเนี่ยเหรอก็คอมเบนเนี่ยมันใช้ดี
ขายดี
เวลาตีโค้งช่วงล่างดีมากดีกว่ารถญี่ปุ่น
ก็คือ
อ่า
เวลาขับรถเนี่ยเบนซ์เข้าโค้งได้ดีกว่ารถญี่ปุ่น
อ่า อ่าเบตงมันโค้งเยอะ
อ๋อเบตงโค้งเยอะ
เออแล้วล้อมันจะเปิดเปิดบังการโลกเกรดอ่ะคงไม่ต้องสบายอะไรวิ่งเออ
เบนซ์ มันนิ่มเนาะเวลาขับรถไกลๆนะ
เออเออ ถ้าคุณไปแล้วคุณน้องหนังนั่งหนังไปนะเขาจะนอนหลับเลยอ่ะ
ร้อนไหมครับ
เออนอนหลับสบายเลยไม่ต้องไม่เทไม่อะไรแล้ว
ร้อนไหมครับ
น้อย
<laughs> เข้าใจเลยผมขับรถเบนซ์โบราณเหมือนกันขอดูได้ไหมครับบัง
ได้ได้เปิดดูได้
นี่
มันมัน
โอ้ยเดิมๆเลยนะ
แต่มันดูก็เก่าแต่ว่านั่งดีนะ
ข้างในนะก็เวลาถ้าเกิดมาเที่ยวเนี่ยนั่งรถไฟมายะลาใช่ไหมอยากไปเบตงก็มาหาบังนี่สถานีส่วนนี่แท็กซี่บังครับอันนี้ถ้าเกิดเรานั่งไปเบตงเท่าไหร่ครับ
ราคานั้นคนหนึ่งเหรอสองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบบาทบังครับถ้าเกิดเหมาเหมาคันเท่าไหร่เลยครับ
เก้าร้อยยี่สิบ
เก้าร้อยยี่สิบบาทรวมน้ำมันแล้วอันนี้ถ้าเกิดใครอยากไปดูทะเลหมอกอายุเวงนะครับก็นั่งจากตรงนี้ไปเออเหมาเหมาคันไปเก้าร้อยกว่าบาทบังผมเนี่ยมาที่ยะลาเนี่ยสองครั้งละคนยะลาใจดีมาก
นะ
คนยะลา <laughs>
ผมไม่ดูไม่ดูเวลาเป็นไง
ใจดีครับคือเขาใจดีแบบไม่มีเหตุผลนะ
ต่างกินต่างคนต่างหากินน่ะไม่มีเรื่องอะไรหรอกเพราะว่าเขาชอบไปมาก็แต่งงานได้
อืม อ่านี่ บางจีบผมนะครับ <laughs> อันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าป้ายทะเบียนเนี่ยเป็นยะลาแต่ว่าเบตงจริงๆเบตงไม่ใช่จังหวัดนะแต่เป็นที่เดียวในไทยที่เอาคำว่าเบตงเนี่ยมาใส่ในป้ายทะเบียนเพราะว่าเบตงคืออยู่ติดกับชายแดนเลยอันเนี้ยเขาก็จะมีป้ายทะเบียนของมาเลเซียด้วยเผื่อแบบว่าพกพาสปอร์ตมาก็แปลว่ารถคันนี้ขับข้ามแดนได้เป็นรถเบตงแล้วก็มีป้ายทะเบียนมาเลเซียเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า
น่ารักอะไรขนาดนั้นครับ และอีกอย่างหนึ่งนะในตัวเมืองยะลาเนี่ยสถาปัตยกรรมต่างๆ คือสวยมากครับ ตรงนี้คือมัสยิดกลางนะ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมุสลิมที่นี่เลยครับ เสน่ห์ของสถาปัตยกรรมที่นี่เนี่ยเขาจะมีความเป็นอิสลามิก ประตูหน้าต่างก็จะมีความเป็นอาร์ชแบบแหลมๆข้างบนอย่างเงี้ย น่ารักดีนะครับ แล้วก็เราขับเข้ามาย่านเมืองเก่า เฮ้ยตึกต่างๆ คือสวยมาก
โอ้ย่านนี้โคตรเท่เลยว่ะนายนี่คืออะไรโรงแรมเมโทร
ใช่ อันนี้เป็นโรงแรมเก่า
เท่มากอะเท่สุดๆเลยแล้วก็นี่มันเรียกว่าถนนอะไรครับ
ถนนนะชื่อปรีชาแต่ว่าคนจะเรียกตรงนี้ว่าย่านสายกลาง ย่านซื้อขายอะไรตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันอะไรเงี้ยทีนี้ก็มันติดกับสถานีรถไฟใกล้ๆกัน
เออ อ๋อเอาอยู่ใกล้ๆกันเหรอเมื่อกี้ที่เราขับมา
ใช่ถัดไปคือสถานีรถไฟ
แล้วก็เนี่ยอันนี้คือโรงหนังเก่าใช่ไหมปกติตอนนี้ถ้าเกิดคนดูหนังก็คือไปห้างแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นโรงโรงหนังเขาปิดไปแล้วเหรอเท่มากอ่ะเป็นเป็นตึกที่แบบเป็นตึกที่แบบโคตรเท่
ใช่ ปิดไปแล้ว ปัจจุบันคือเลี้ยงนกนางแอ่นเพื่อเอารังนก
เดี๋ยวก่อนเลี้ยงนกอยู่ในโรงหนังเนี่ยนะเพื่อเอาหนังนก
ใช่ ใช่ มันปิดไง มันเหมือนถ้ำไง มันต้องมาอยู่ในถ้ำ
เอาเหรอแล้วก็เราเข้าไปได้ปะ
ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนกตื่น
ใครเป็นเจ้าของ
ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้ คนเราไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง
แล้วเดี๋ยวก่อนแล้วมึงรู้ได้ไง
ก็รู้ว่าเขาเลี้ยงแค่นั้น
<laughs>
โอ้
อาคารไม้เก่าเนี่ยอายุเกือบร้อยปีอะแต่เห็นไหมว่าเขาทาสีสันสดใสอีกแล้ว สวยสะดุดตามาก
แม่ครับสวัสดีครับนี่เขาเป็นโรงหนังเหรอครับแม่
เมื่อก่อนเป็นโรงหนัง
ชื่อโรงหนังสยามเหรอครับแม่
มันเป็นคิงก่อน
โรงโรงหนังคิงเมื่อก่อน
แล้วก็เป็นสยาม
เป็นแล้วก็เป็นโรงหนังสยามตอนนี้คือพอไม่ไม่ให้ดูหนังแล้วน้องผมบอกว่าเขาเลี้ยงนก
ไม่มีนกแล้ว นานแล้ว
นานแล้วเหรอเนี่ยนายมั่ว <laughs> ปัจจุบันก็เลยปล่อยร้างไปเลยใช่ไหมครับเท่มากเลยครับเป็นตึกที่สวยมากแม่อยู่มาตรงนี้มาตั้งแต่เกิดเลยป่ะครับ
ก็พูดถึงว่าก็อยู่นานนะ
น่าจะก่อนผมเกิดแน่ๆโอ้ห้าหกสิบปี
ห้าหกสิบปีแล้ว ตั้งแต่ลูกไม่เกิดที จนลูกจะหกสิบแล้ว
อืม โอ้แม่แม่อายุเท่าไหร่ครับ
จะแปดสิบ
อ่าแข็งแรงมากเลย
ร้านไอติม
อ่า เปิดอยู่ไหมครับยังเปิดอยู่ครับ
เปิดพอดีวันนี้เขาไปธุระ
อ่าเป็นร้านไอติมเนี่ยร้านร้านไอศกรีมคิงแล้วก็อ๋อเมื่อก่อนโรงหนังก็ชื่อคิงแม่ก็เลยตั้งชื่อตามโรงหนัง
แล้วแต่เขา
<laughs> โรงหนังอ่ะตั้งชื่อตามแม่ โอเคครับขอบคุณนะครับ
ไอเดียอีกอย่างที่ได้เพิ่มขึ้นมาจากตอนนี้นะครับก็คือคนที่นี่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมเนาะไม่ว่าจะเป็นตึกเก่าแค่ไหนเนี่ยเขาจะไม่ทุบทิ้งนะแต่ว่าจะใช้วิธี renovate ให้เหมือนเดิมที่สุดด้วยก็เปิดแอปพลิเคชัน NocNoc ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ได้ไอเดียของประตูหน้าต่างแล้วก็ผมอยากได้กระเบื้องปูพื้นที่เป็นดินเผาอะมัน texture ดีดูคลาสสิกแล้วก็สีสวยไปในตัวแต่ NocNoc นี่เสียอย่างคือของเยอะเกินอะเยอะเกินไปเลือกกันให้ตาแตกเลยครับแต่มันก็ดีสำหรับคนทำบ้านนะ
ผ่านจตุจักรต้องผ่านอะไรต่อลาดพร้าว
มีลาดพร้าวด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้มีลาดพร้าว
แล้วเขาชื่อลาดพร้าวจริงๆเหรอ
จริง ๆ ใช่ที่เราจริงๆ
ขายอะไรอ่ะ
มันเป็นตลาดมือสองที่ใหญ่ที่สุดในยะลา มันจะมีแค่วันอังคารพฤหัสเสาร์ วันเสาร์เนี่ยของเยอะที่สุด
อ๋อ
แล้วบางวันก็คือพ่อค้าแม่ค้าจะมาเปิดกระสอบต่อหน้าตรงนั้นเลย
นี่เหรออันนี้เหรอ
แล้วก็ ใช่ตรงนี้เลย
คนที่นี่เรียกตรงนี้ว่าลาดพร้าวเป็นตลาดมือสองริมทางรถไฟมีรถไฟผ่านแบบนี้น่ารักมากถ้าคิดถึงตลาดเปิดกระสอบแบบนี้คิดถึงที่ไหนโรงเกลือใช่ไหมที่นี่มีไม่แพ้โรงเกลือเลยแต่ตาดีได้ตาร้ายเสียนะ
นี่คือพี่อีทนะครับพี่อีทเป็นบุรุษผู้เป็นเพื่อนกับนาย
อ่า
<laughs> คนถิ่นเหมือนกันนะครับ
คือตลาดมะพร้าวเนี่ยคือคนสามจังหวัดจะมีภาษามาลายูทับศัพท์กับภาษาไทยเขาใช้คำว่านัดเนี่ยไปย่อเป็นคำว่านะคำว่านัดตลาดนัดอะนัด
อ๋อตลาดนัดก็ไปย่อไปเลยครับคำว่า
อ่า ย่อไปเลยเป็นว่านะแล้วก็มะพร้าวเขาก็ใช้เป็นภาษามาลายูใช้คำว่าพาวโย
นะ พาวยอแปลว่ามะพร้าว
มะพร้าวใช่
คนมาลายูก็เลยเรียกที่นี่ว่า
นะพาวโย
ณพาวยอ
ใช่ <laughs> ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่แต่ถ้าเกิดคนใต้ก็จะเรียก
<laughs> ลาดพร้าว
ลาดพร้าวสวัสดีครับ
ไม่ใช่ลาดพร้าวที่กรุงเทพนะครับ
สวัสดีครับขายดีไหมพี่
ช่วงนี้เบาๆหน่อยค่ะ
เบาๆหน่อยหมายถึงว่าขายได้เบาๆหรือว่าให้ผมเบาๆหน่อยแต่
เหงาเหงา
แต่แต่ว่าร้านเยอะมากเลยนะ
ร้านเยอะอ่ะที่วันถ้าวันเสาร์เยอะกว่านี้อีก
อันนี้คือผมเสียเสียตังค์ไปเยอะเหมือนกัน <laughs> ได้แจ็คเก็ตน่ารักมากๆมาสามร้อยกว่าบาทแล้วก็ได้เสื้อยืดวินเทจมาอีกตัวหนึ่งเนาะผมว่าทุกคนมาน่าจะชอบนะตรงนี้เนี่ยสนุก ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงโรงเกลือของก็จะมาจากทางฝั่งกัมพูชาเนาะแต่ว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยของก็จะมาจากทางมาเลเซีย ซึ่งมันคือของมือสองแล้วครับเราต้องมาเลือกด้วยตัวเองเนาะแต่สิ่งที่ผมชอบมากก็คือมาเจอแก๊งน้องๆที่เปิดกล่องรับบริจาค
เนี่ยลูกปัง
ค่ะ
อันนี้เขียนว่าอะไรครับ
Minta bantuan khairat kepada pemurah untuk bantu sekolah tadika.
อ่าแปลว่า
แปลว่าขอสมทบทุนอาคารเรียนช่วยเด็กตาริกา
อ่าก็จริงๆเราจะเห็นว่าคนที่เป็นมุสลิมจะใช้ภาษามาลายูใช่ไหมครับ ยังภาษาอังกฤษได้ไหมครับยังสีเหลือง
เย็นเลย <laughs> ได้นิดหน่อยอะพี่
<laughs>
ขับรถมาต่อเพลินๆนะ คนดูดูมาสิบกว่านาทีแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเมืองยะลาไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย ในตัวเมืองเนี่ยไม่ได้มีเหตุการณ์มาเป็นสิบปีแล้วนะครับ แต่ก็จะมีป้อมทหารให้เห็นประปรายเนาะ บางคนเห็นก็จะแบบโอ๊ยน่ากลัว แต่นี่ยืนยันเลยมาหลายครั้งแล้วคือมีแต่ความน่ารักน่ามาเที่ยว
อันนี้ขับผ่านมาครับเราเห็นแบบเด็กนักเรียนอ่ะนั่งทานกาแฟกันแบบริมข้างทางเต็มไปหมดเลยอ่ะเออแล้วก็เป็นจุดที่แบบน่าจะฮิปมากๆนะครับตรงนี้น่าจะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนแล้วกับมหาลัยนะสวัสดีครับรับปริญญาเหรอครับยินดีด้วยนะครับ นี่เรียนที่ไหนมาครับเนี่ย เหรอเหรอจบแล้วนี่ร้านนี้น่ารักมากมีแบบวัยรุ่นเพียบเลยเนาะ
เปิดใหม่ครับ
อ๋อเพิ่งเปิดใหม่อ่าเป็นร้านชิคมากอร่อยมากร้าน
ครับ อร่อยครับ อร่อยจริงครับ
อ๋ออร่อยจริงนะ <laughs> โอเคขอบคุณครับโอ้พี่ร้านพี่เฟี้ยวมากเลยร้านชื่ออะไรครับ
ชื่อเรดอนคาเฟ่ครับ
อ่าเป็นอะไรกับพี่เลปะเนี่ย
<laughs> ไม่ครับพี่
เออเราเล่นรอดรถ
พอดีแต่ก่อนขายอยู่บนมอไซค์ครับพี่ก็เลยเรดอนคาเฟ่
อ๋อเหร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 อ
ใช่ครับ
ท่านี้อยู่ใกล้โรงเรียนเหรอครับเด็กเต็มเลย
อ่าใช่ครับโซนโรงเรียนมีโซนหลังคลองนี่ครับพี่
อ๋อคืออันเนี้ยเวลาเราอยู่ในตัวเมืองยะลาเนี่ยเด็กๆตกเย็นเนี่ยจะมาหาร้านกาแฟสิงกัน
ครับ ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่เพราะช่วงนี้เป็นช่วงสอบด้วยพอหลังสอบก็มากันเลย
ใช่ไหมใช่ไหม ได้ครับผมเอาน้ำสดชื่นให้สักแก้วนะครับนี่แดงโซดา
แดงโซดาโอเคอันนี้มาจากไหนครับพี่
นี่แดงโซดา มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ใช่สวัสดีค่ะ เป็นภาพที่น่ารักอ่ะเราชอบเวลาตั้งแต่รอบที่แล้วนะมายะลาแล้วเราเวลาเจอเจอคนเจอนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะ
อ่าใช่ใช่
น่ารักเวลาเขาไปคุยด้วยอ่ะเขาจะเออพี่มาจากไหนตรงนี้อะไรเงี้ย
และนี่มานี่ไม่กลัวใช่ไหมพี่
ไม่กลัวนะมีอะไรน่ากลัว
<laughs> เหมือนแบบเหมือนในข่าวส่วนใหญ่ก็อ่าไม่กล้ามากันนะประมาณนี้
คือคนอ่ะคนอ่ะชอบคิดว่ายะลาน่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ผมว่าพอมาครั้งหนึ่งแล้วคือมันปกติแล้วผมว่าผมเจอเรื่องน่ารักมากกว่าน่ากลัวพี่กลัวไหมน่ากลัว
เหตุการณ์ <laughs> ไม่
นี่เดี๋ยวจะพาไปดูว่าน่ารักยังไงเนาะเราจะเห็นเด็กนักเรียนเต็มเลย
อ่าต้องไปถามกันแล้วครับ
เออขอบคุณครับ สวัสดีค่ะเลิกเรียนแล้วเหรอคะนี่เขินเขินทุกคนจะเขินหมดสวัสดีครับคุยเล่นด้วยได้ไหมสวัสดีครับโอ้ยเล่นไพ่ตำรวจจับ <laughs> เลิกเรียนแล้วเหรอ นี่เหรอโอ้น่ารักจังเลยทำอะไรกันครับเนี่ย อูโน่อูโน่เอ้ยปกติมาตรงนี้บ่อยไหมครับ
ก็
มาทุกวันครับ
อืม
ร้านเพิ่งเปิดค่ะ
นะ ร้านเพิ่งเปิดเลยใช่ไหมเฮ้ยพี่อยากรู้ว่าแบบ ข้างนอกไม่ค่อยรู้ชีวิตวัยรุ่นยะลาตกเย็นเรียนเสร็จทำอะไรกันนะ
ตกเย็นเรียนเสร็จก็ประมาณนี้เลยค่ะ
กินชา
นั่งชิล
กาแฟอูโน่ซะหน่อย
เดี๋ยวสักหน่อยคลายเครียด
<laughs> ที่กรุงเทพอ่ะเขามีมีไปดื่มอะไรเงี้ยแต่พอตรงนี้เป็นเป็นชาวมุสลิมซะส่วนมากก็จะไม่ไม่มีใครดื่มกันเนาะอันนี้ทางนี้ดีกว่าแล้วน้องอ่ะน้องทางไหน
ทางนี้นะครับ
<laughs> น้องทางนี้เนาะอ่าเวลาที่ยะลาเนี่ยหนุ่มสาวปิ๊งปังกันเขาจีบกันเขาจีบกันยังไง
จีบแบบทั่วไปเลยครับ
เออ <laughs> ทั่วไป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 นี่แบบไหนแบบไหน
ไปขอเลย
ก็
ขอเลยเหรอไม่จีบเลยขอขอพ่อแม่เลย
ไปขอเลย ไม่เล่นละ
ก็ก็แบบหน้าด้านๆครับ
อ่าอ๋อขอเบอร์แบบนั้นด้านเลยเจอสาวคนนึงผ่านมาปุ๊บใจเราหล่นตกหลุมรักเขาคำแรกที่เราจะเดินเข้าไปบอกเขานั่นคือคำว่า
รักเธอนะ
<laughs> ไอเดียสุดท้ายที่ผมได้มาเป็น inspiration ในการไปทำสภากาแฟนะมันคือเรื่องของผู้คนคนที่นี่สนิทกันง่ายคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็ยิ้มเก่งน่ารักมากๆเขาดูมีความชอบเข้าสังคมมากกว่าคนกรุงเทพที่เรารู้จักไอเดียนี้นะผมก็เลยรู้สึกว่าในร้านสภากาแฟที่เราจะไปทำเนี่ยต้องมีโต๊ะนึกถึงเป็นโต๊ะกลมนะที่ทุกคนสามารถนั่งรวมกันได้เป็นหมู่มวลแล้วก็อยากได้เฟอร์นิเจอร์อีกอย่างหนึ่งเป็นลำโพงที่สวยคลาสสิกใน NocNoc เนี่ยก็มีครบทุกอย่างเลยนะเพราะนี่คือแพลตฟอร์มสำหรับคนแต่งบ้านศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์และไอเดียตกแต่งบ้านออนไลน์พร้อมบริการติดตั้งครบวงจร NocNoc เพื่อบ้านในทุกจังหวะชีวิตแรงบันดาลจริงให้บ้านคุณ ใน อี พี หน้าถึงเวลาที่เราจะมา renovate ตั้งแต่ต้นจนจบใช้เวลาดีไซน์กันหลายเดือนเลยครับจนได้แนวที่ถูกใจที่สุดละเดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะเปลี่ยนสภากาแฟร้านโปรดของคนยะลาให้ออกมาได้น่ารักขนาดไหนฝากรอติดตามด้วยนะอาสาพาไปหลงเดินทางสร้างทั้งหลัง renovate สภากาแฟในยะลา